วันนี้ก็เป็นเช้าของวันจันทร์ที่แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกเราก็มาปฏิบัติ กิจที่ควรกระทำเช่นเคย ก่อนจะถวายภัตตาหารพวกเราก็ได้นั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนากันไป ตามพอสมควรแก่เวลา หลังจาก ทำสมาธิเจริญจิตตภาวนาพวกเราก็มา ฟังธรรมหรือสนทนาธรรม ในลำดับถัดไป ดังนั้นถัดจากนี้ก็ให้พวกเราตั้งใจ ใส่ใจรวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้า และเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด ธรรมะที่เราจะได้ยินได้ฟังในวันนี้ ก็คงจะ มีความสืบเนื่องสอดคล้อง ต่อกันไปจากของเมื่อวาน ของเมื่อวานพวกเราก็ได้ ฟังไปแล้วนะที่มาที่ไปของบุญกระยาศาสตร์ นะจากพระสูตรนะจากพระไตรปิฎกนะเป็นอย่างไร นะประเพณีนี้ของชาวอีสาน ก็ จะเห็นว่านะมี เค้าโครงนะมาจาก หลักธรรมะในพระไตรปิฎก กลายเป็นว่ามีเฉพาะชุมชน ที่เป็น อีสานเท่านั้น เมื่อวานไปที่อำเภอเสิงสาง กลายเป็นว่าแถวนั้นเขาไม่ทำกัน ก็เลยแปลกใจอ้าวนึกว่าอีสานทั้งหมดอ๋อก็ยังไม่ใช่อีสานทั้งหมดอยู่ดี อีสานที่พูดภาษาอีสาน ส่วนอีสานที่พูดภาษาไทยโคราชกลายเป็นว่า ประเพณีเขาไม่ได้ทำ ก็เพิ่งถึงบางอ้อเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้ว หากประสงค์หรือต้องการทำบุญให้แก่ มารดาบิดาปู่ย่าตายายหรือญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับ ไม่จำเป็นต้องรอวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเท่านั้น เราสามารถทำได้ในทุกๆวัน นะในทุกๆโอกาสที่เราสะดวก เพราะพระผู้มีพระภาคก็อธิบายไว้นะในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าอยู่ ว่า เมื่อเราให้ทานหรือถวายทานแล้ว ก็ตั้งจิตตั้งเจตนาอุทิศบุญนั้นให้แก่ญาติผู้ล่วงลับ นะ โดยการตั้งจิตประมาณว่า ขอทานนี้จงสำเร็จแก่ญาติของเราทั้งหลาย ขอญาติทั้งหลายของเราจงเป็นสุขเถิด เพียงเท่านี้ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ ญาติของเราผู้ล่วงลับไปแล้วที่อยู่ในภพภูมิที่เขาสามารถรับรู้ได้ เขาก็จะได้รับบุญนั้นไป เหมือนเรานะปีหนึ่ง มีอาหารมาให้ครั้งเดียวเนี่ยจะอยู่กันอย่างไร เหตุใดเราไม่ทำกันให้เป็นประจำนะ เพื่อให้ญาติของเราผู้ล่วงลับนะในบางภพภูมิที่ยังต้อง รอ ผลบุญที่ ญาติผู้มีชีวิตอยู่อุทิศไปให้ และธรรมะที่พวกเราจะได้ยินได้ฟังในวันนี้ ก็มาจากพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สี่ นะ เล่มยี่สิบเอ็ดข้อที่สี่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่พระผู้มีพระภาคกล่าวถึง คนที่ปฏิบัติถูกต้อง และปฏิบัติผิด ซึ่งมีอยู่สี่กลุ่ม พระผู้มีพระภาคกล่าวถึงบุคคลสี่จำพวก ถ้าปฏิบัติผิด ก็ทำให้เราได้สิ่งที่ไม่ใช่บุญ แต่ถ้าเราทำถูก เราก็จะได้บุญอย่างยิ่ง เป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคกล่าวว่า ภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ปฏิบัติผิดในบุคคลสี่จำพวก นับว่าเป็นคนพาลเป็นคนไม่ฉลาด เป็นอสัปปบุรุษ ย่อมบริหารตนให้ถูกกำจัดให้ถูกทำลาย ให้เกิดความเสียหาย ผู้รู้ทั้งหลายติเตียนและย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมาก บุคคลสี่จำพวกคือใครบ้าง คือ หนึ่ง มารดา สอง บิดา สาม ตถาคต สี่ สาวกของตถาคต บุคคลผู้ปฏิบัติผิดในบุคคลสี่จำพวกเหล่านี้แหละ นับว่าเป็นคนพาลเป็นคนไม่ฉลาด เป็นอสัปปบุรุษ ย่อมบริหารตนให้ถูกกำจัด ให้ถูกทำลาย ให้เกิดความเสียหาย ผู้รู้ทั้งหลายติเตียน และย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมาก บุคคลใกล้ตัวเราอย่างยิ่ง ถ้าเราปฏิบัติผิดในมารดาหรือแม่ของเรา ก็ชื่อว่าเราบริหารตัวเองให้ถูกกำจัดให้ถูกทำลาย ก็นับได้ว่าเราเป็นนักบริหารที่ล้มเหลว บริหารชีวิตตัวเองอย่างไรให้ถูกทำลาย ทั้งเกิดความเสียหายด้วย ไม่พอยังเจอสิ่งที่ไม่เป็นบุญอย่างยิ่งด้วย เช่นเดียวกัน เราปฏิบัติผิดปฏิบัติไม่ถูกต้องใน พ่อของเรา เพียงเท่านี้ ก็นับได้ว่าเราเป็นนักบริหารที่ล้มเหลว เพราะบริหารตัวเองให้ถูกกำจัดให้ถูกทำลายให้เกิดความเสียหาย แถมยังประสบ สิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมาก ในยุคของพวกเราก็ดีว่า รอดจาก การประพฤติผิดในตถาคตนะเพราะพระผู้มีพระภาคปรินิพพานไปแล้ว ในยุคของพวกเราก็ไม่ทันนะพระผู้มีพระภาค ก็เหลือข้อที่สี่นี่แหละสาวกของตถาคต ถ้า เราปฏิบัติไม่ถูกต้อง เราเองก็นับได้ว่าเป็นผู้บริหารที่ล้มเหลว บริหารชีวิตตัวเองให้ นะย่ำแย่ ตรงกันข้าม พระผู้มีพระภาคก็กล่าวในลักษณะนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ปฏิบัติถูกต้องในบุคคลสี่จำพวก นับว่าเป็นบัณฑิต เป็นคนฉลาด เป็นสัปบุรุษ ย่อมบริหารตนไม่ให้ถูกกำจัด ไม่ให้ถูกทำลาย ไม่ให้เกิดความเสียหาย ผู้รู้ทั้งหลายไม่ติเตียน และย่อมประสบบุญเป็นอันมาก บุคคลสี่จำพวกคือใครบ้างคือ หนึ่ง มารดา สอง บิดา สาม ตถาคต สี่ สาวกของตถาคต ก็เช่นเดียวกันบุคคลสี่กลุ่มนี้ ถ้าเรา ทำได้อย่างถูกต้อง ต่อพวกท่าน เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นนักบริหารที่ประสบความสำเร็จ เพราะบริหารตัวเองไม่ให้ถูกทำลายไม่ให้เกิดความเสียหาย และยังทำให้ตัวเอง เจอสิ่งที่เป็นบุญอย่างยิ่งด้วย ที่สำคัญไม่จำเป็นต้องทำ พร้อมกันทั้งสี่บุคคล เราทำถูกต้องแค่บุคคลเดียว ก็ชื่อว่าเราเป็นบัณฑิตเป็นคนฉลาดแล้ว ชื่อว่าเราเป็นนักบริหารที่ประสบความสำเร็จ เพราะทำให้ตัวเองไม่ถูกกำจัดไม่ถูกทำลายไม่เกิดความเสียหาย ทำตัวเองให้ ประสบสิ่งที่เป็นบุญอย่างยิ่ง เหมือนกับเราปฏิบัติถูกต้องในบิดา หรือปฏิบัติถูกต้องในตถาคตหรือสาวกของตถาคต ก็พลาดไปนะในข้อที่สาม ในพระตถาคต เราเกิดไม่ทัน นะพระผู้มีพระภาค ปรินิพพาน นะก่อนที่เราจะเกิดในชาตินี้นานหลายพันปี ก็ยังเหลือบุคคลประเภทที่สี่คือสาวกของพระตถาคต นะถ้าเราปฏิบัติถูกต้อง ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่เรา และก็จะเห็นว่า เหมือนครึ่งหนึ่งเลยครึ่งหนึ่งเป็น แม่กับพ่อของเรา อีกครึ่งหนึ่งเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา เมื่อเราทราบอย่างนี้แล้ว ว่าแบ่งกันคนละครึ่ง เราก็ต้องพิจารณาให้ดีนะอย่าไปทุ่มเท ให้ทางฝั่ง นะพระสงฆ์มากเกินไปจนละเลยบุคคลในครอบครัว นะโดยละเลยบุพการี และพอดูการเรียงลำดับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เหมือนกับว่าก็ต้องเริ่มที่ แม่กับพ่อของเราก่อนนะแล้วค่อยขยับขยาย นะไปหาพระตถาคตหรือสาวกของพระตถาคต ก็อยู่ที่พวกเราจะพิจารณานะว่า เราจะปฏิบัติผิดหรือจะปฏิบัติถูกต้องในบุคคลสี่จำพวกนี้ เราอยากเป็นนักบริหารที่ล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จ เราอยากเจอสิ่งที่เป็นบุญอย่างยิ่งหรือประสบสิ่งที่ไม่ใช่บุญอย่างยิ่ง อยู่ที่เราจะเลือกอยู่ที่เรากระทำอยู่ที่เราปฏิบัติ ชีวิตของเรานะอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ก็ล้วนแต่เป็นผลสืบเนื่องจากการกระทำของเราในปัจจุบันนี้แหละ และก็ในข้อสี่สาวกของพระตถาคต เราอย่าลืมนะว่าสาวกของพระผู้มีพระภาค ไม่ได้นับแค่ว่า ปลงผม โกนหนวด ห่มจีวรห่มสังฆา การที่มีลักษณะอย่างนี้ยังไม่ชื่อว่าเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาค ซึ่ง ในบทสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นในส่วนของ สังฆานุสติ ก็จะมีระบุเลยว่า สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเนี่ยมีคุณสมบัติคือเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือคู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวได้แปดบุรุษ นั่นแหละคือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค ชัดเจนนะว่า สาวกของพระตถาคตหรือสาวกของพระผู้มีพระภาคไม่ได้วัดกันที่เครื่องแบบ ไม่ได้วัดกันที่ สถานภาพ ว่า ไปอยู่วัดแล้วนั่นคือสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ สี่คู่แปดบุรุษคือใคร ผู้ปฏิบัติเพื่อ กระทำให้แจ้งโสดาปัตติผล โสดาบัน ผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งสกทาคามิผล สกทาคามิ ผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งอนาคามิผล อนาคามิ ผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งอรหัตผล แล้วก็พระอรหันต์ นี่แหละจึงจะนับเป็นสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคสี่คู่แปดบุรุษ นั่นก็หมายความว่าผู้ที่ บวชเข้ามาแล้ว มีความตั้งใจมีวัตถุประสงค์เพื่อ ได้ความเป็นอริยบุคคลเหล่านี้แล้วก็ลงมือปฏิบัติเพื่อความเป็นอริยบุคคลอย่างนี้ ก็จึงจะนับได้ว่า เป็นสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค ไม่ใช่ พระตามเครื่องแบบที่เราเห็นกัน เพราะเมื่อวานก็เปิดคลิปอันหนึ่งนะให้หมู่พระท่านดูหลังจาก แสดงธรรมช่วงเย็น ก็เป็นเรื่อง ที่ มีการบุกเข้าไปจับนะ ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นพระเถระเป็นเจ้าอาวาส นั่งกงเหล้าอยู่กับ สีกาในกุฏิกันสองคน นะสีกาวัดแอลกอฮอล์ออกมาได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นพระเป็นเจ้าอาวาส วัดแอลกอฮอล์ได้สามร้อยเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะ สุดยอดนะ แล้วก็กฎหมายเมาแล้วขับเขา เอาระดับที่ ห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ คิดดูว่าทั้งสีกาทั้งผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าอาวาส โกงเหล้ากันเยอะขนาดไหนนะวัดแอลกอฮอล์ออกมาถึงได้ขนาดนี้ นี่แหละ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ทำให้เห็นว่า เพียงแค่เครื่องแบบ ก็ยังไม่นับว่าเป็น สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค ยังไม่นับว่าเป็นสาวกของพระตถาคต นะต้องเป็นผู้ตั้งใจ นะปฏิบัติเพื่อความเป็นอริยะ ถึงแม้ว่ายังไม่ได้บรรลุยังไม่ได้สำเร็จความเป็นอริยะอย่างที่ตัวเอง ประสงค์ แต่ยังเพียรปฏิบัติเพื่อบรรลุ เป้าหมายนั้นอยู่ พระผู้มีพระภาคก็ยังนับว่าเป็นสงฆ์สาวกของท่าน นะเป็นอริยสาวกหรือสาวกของพระอริยะเป็นที่เรียบร้อย มีความตั้งใจดีมีความประพฤติที่ดี ก็ต้องถามพวกเราเอง พวกเราเป็น อริยสาวกหรือสาวกของพระอริยะหรือยัง นะศึกษาปฏิบัติเพื่อความเป็นอริยบุคคลหรือไม่ เราตั้งใจเพื่อจะเป็นโสดาบันไหม นะ ตั้งใจปฏิบัติเพื่อเป็นสกทาคามีไหมตั้งใจปฏิบัติเพื่อเป็นอนาคามีไหม หรือตั้งใจปฏิบัติเพื่อเป็นพระอรหันต์หรือไม่ อยู่ที่เจตนาอยู่ที่ความตั้งใจของเรา เมื่อมีเจตนามีความตั้งใจที่ดีก็ต้องลงมือทำอย่างจริงจังอย่างทุ่มเท อย่างไม่ท้อถอย แล้วก็คงมี สักวันหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จ ในบรรดาบุคคลทั้ง สี่จำพวกคือมารดาบิดา พระตถาคตและสาวกของพระตถาคต ก็อยู่ที่พวกเรานะว่าจะปฏิบัติอย่างไร ให้ เราได้ประสบสิ่งที่เป็นบุญเป็นอันมาก ให้ เราได้ชื่อว่าเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จ ได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตอีกต่างหาก เป็นสัปบุรุษด้วย ดีหลายอย่าง ก็จึงบอกพวกเราไปก่อนหน้านี้ว่าธรรมะวันนี้ก็จะ มีความเกี่ยวเนื่องมีความสอดคล้องกับธรรมะของเมื่อวาน ก็ให้เราได้เห็นภาพรวมว่า พระผู้มีพระภาคให้ความสำคัญกับมารดาบิดาอย่างยิ่ง นะและก็อยู่รวมกลุ่มกันกับ พระผู้มีพระภาคและสาวกของพระผู้มีพระภาคด้วย ไม่ธรรมดาอย่างยิ่ง ก็หวังว่าพวกเราจะไม่ละเลยนะบุพการี แล้วก็ไปทุ่มเทกับ บุคคลภายนอกหรือกับ วัดกับวามากเกินไป แบ่งน้ำหนักให้ดีให้ความสำคัญกันให้ทั่วถึง และเราก็จะ พบแต่ความสุขความเจริญ ในชีวิต ด้วยความที่มี พระสูตรอยู่บทหนึ่งที่พระผู้มีพระภาคกล่าวถึงว่า บุตรคนใดดูแลมารดาบิดาด้วยโภคทรัพย์ที่ตัวเองหามาได้ อย่างถูกต้องชอบธรรม การที่บุตรคนนั้น สร้างเหตุอย่างนี้ ก็จะทำให้เขาเจอแต่ความเจริญไม่เสื่อม ชีวิต อยากจะเจริญไม่เสื่อมก็หันกลับมา ดูแลบุพการีคือมารดาบิดาให้ดีพอละ อันนี้ก็คือธรรมะ ที่นำมาฝากให้กับพวกเราในช่วงเช้า ก็เป็นเรื่องที่น่าขบคิดน่าพิจารณา ชีวิตข้างหน้าของเรา ปรารถนาจะเป็นเช่นไร ก็อยู่ที่เราเลือกในปัจจุบันนี่แหละ บางคนเอ้ามารดาบิดาเสียชีวิตไปแล้วจะทำอย่างไร มีอีกอันนึงคือบุตรภรรยาหรือสามี เราดูแลบุคคลเหล่านี้ นะด้วยโภคทรัพย์ที่เราหามาได้อย่างถูกต้องชอบธรรม ให้เขาอยู่เป็นสุขให้เขาอยู่อิ่มน้ำสำราญ การปฏิบัติ อย่างนี้ ก็ชื่อว่าเรากำลังสร้างเหตุ เพื่อความเจริญไม่เสื่อมให้กับตัวเองเช่นเดียวกัน นึกได้ก็เลยต้องบอกไว้ เพราะหลายคนนะพ่อแม่ไม่อยู่แล้ว อ้าวแล้วทำยังไงชีวิตต่อไปจะเจริญ อ๋อยังเหลือ นะคนใกล้ตัวอีกกลุ่มหนึ่งคือบุตรภรรยา หรืออีกฝ่ายหนึ่งก็คือสามี ดูแลให้ดีบริหารจัดการให้ดี แค่นี้ชีวิตก็เจริญแล้ว แถมให้ เอาละวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลา เอาธรรมะไปวันละเล็กละน้อย แล้วเราก็จะได้ถือปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์ ให้เกิดความสุขเกิดความเจริญแก่ตัวเองต่อไป ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มีเจตนา มาตั้งใจถวายทาน มารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ เอาเตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน เอากราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ อ่ะเดี๋ยวตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติ
ยะถายะทูปปาจติติ
กาเลทาทันติสัพปัญญาวทัญญูวีตมัชรา กาเลนะทินางอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ เวปัสสนามนาตัสสะวิปุลาโหติทาขีนา เยตาถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโน ตัสมาทาเทอปติวานาจิตโตยะถาทินังมหพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
สาธุ กราบพระพร้อมกันครับ